เมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าที่คุณไม่มีความสุขเพราะคุณเป็นหนี้นั่นคือการที่คุณเอาความสุขไปฝากไว้กับหนี้ ไปฝากไว้กับสถานการณ์ภายนอกที่คุณควบคุมไม่ได้ เพราะฉะนั้น หนี้มันก็คือส่วนของหนี้ค่ะแต่เราสามารถที่จะมีความสุขภายใต้สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับเราได้อยู่ถึงจะเจอเจ้าหนี้ทวงเช้าทวงเย็นลองนึกดูสิว่าเฮ้ยการเป็นหนี้เนี่ยเขาไม่ได้เอาปืนมาจี้หัวให้เราไปยืมเขานะเราตั้งใจไปยืมเขาแล้วเราก็ได้เงินก้อนนั้นมาช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นในบางสิ่งบางอย่าง ขอบคุณสถานการณ์นี้ที่เราได้เรียนรู้จากมัน ถ้าคุณทำให้ตัวเองรู้สึกดีอ่ะ เราเป็นหนี้เนี่ยก็ดีนะเราได้เรียนรู้จากมันเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเวลาที่มันเจอกดดันแบบนี้เรารู้สึกไม่ดีเลยต่อไปในอนาคตเราจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นอีกโอเคฉันได้เรียนรู้จากมันว่ะ แต่เป็นหนี้ก็ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยที่เขามาทวงเช้าทวงเย็นอาจจะเป็นเพราะว่าเราผิดงวดเขาหรือเปล่าผิดการชำระเขาหรือเปล่า ก็ดีเหมือนกันรอบหน้าเราจะได้ไม่เป็นแบบนี้อีก หรือเนี่ยถ้าเราไม่มีหนี้ตรงนี้มาช่วยประทังช่วงเวลาที่แย่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตเราน่าจะแย่กว่านี้นะคิดแบบนี้มันไม่สามารถใช้หนี้ได้ณตอนนั้นเลยหรอกแต่มันทำให้เราอารมณ์ดีแล้วก็รู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นรู้สึกไม่ชอบเจ้าหนี้คนนั้นเลยอะรู้สึกเกลียดเลยรู้สึกไม่โอเคเลย มันทำให้เรารู้สึกดีกับเขามากขึ้นถูกปะมันถึงจะมีไอเดียที่จะมาแก้ปัญหาหนี้ มันถึงจะมีวิธีการต่างๆที่จะทำให้คุณหมดหนี้แต่เมื่อไหร่ที่คุณอยู่ในคลื่นพลังงานที่ทุกข์แน่นอนค่ะคุณไม่มีหัวที่จะไปคิดหาเงินคิดแก้ปัญหานั้นหรือมีไอเดียดีๆทำให้คุณผ่านจุดนั้นไปได้หรอกค่ะจุดที่คุณจะผ่านมันได้คือคุณต้องดึงอารมณ์ตัวเองกลับมาก่อนดึงความสุขตัวเองกลับมาก่อนเมื่อไหร่ที่เราควบคุมของเราเองได้เนี่ยไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์ไหนก็แล้วแต่คือสถานการณ์มันไม่ได้เปลี่ยนค่ะถ้าข้างในคุณเปลี่ยน คุณจะสามารถก้าวผ่านปัญหาได้ตลอดคุณจะรู้สึกดีได้ตลอดคุณจะมีความสุขได้ตลอดเพราะความสุขของคุณเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณ คุณไม่ได้เอาความสุขของคุณไปฝากไว้กับผู้คนไม่ได้เอาความสุขของคุณไปฝากไว้กับการเงินการงานไม่ว่ามันจะดีขึ้นหรือแย่ลงใดๆก็แล้วแต่